NSL นะครับ ขออนุญาตไปดูกราฟก่อน
อา
คือ NSL เนี่ยเราใส่เข้ามาในพอร์ตของเราเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วต้นปีที่ผ่านมานะครับประมาณน่าจะประมาณเดือน
ครับ
2 เดือน 3อะที่เราใส่เข้ามาแล้วราคาก็พุ่งขึ้นไปแรงมากนะครับเราแนะนำให้ take profit ไปโซนประมาณสัก33 บาท ตอนนั้นมัน upside มันจำกัดแล้วเพราะว่ามันใกล้ชนเป้าพี่ต่ายพอดีนะครับ แล้วก็โชคดีจริงๆว่าราคาลงมาจาก33เนี่ยลงมา
ครับ
26-27 บาทก็ลงมาประมาณ 20% แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ upside มันเปิดกว้างมากขึ้นในแง่ของเทคนิคเนี่ยเราเลยคิดว่า ราคาปรับฐานมา 20% เนี่ย น่าสนใจแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือลงมาที่ฐานจุดเบรกพอดีเลยนะครับถ้าเราลองดูเส้นแนวนอนเนี่ย มันจะมีจุด breakout สำคัญนะของ NSL นะก็คือโซนประมาณเนี้ย26 25 26เนี่ยโซนตรงเนี้ย เป็นแนวที่สำคัญแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเส้นต้นทุนค่าเฉลี่ย200วันด้วยเพราะฉะนั้นแนว26บาทเป็นแนวที่คิดว่า น่าเบสนะครับในการเข้าเก็งกำไรนะครับในขณะที่พื้นฐานเองเนี่ย โมเมนตัมกำไรไตรมาสที่3ถ้าเอาภาพรวมเนี่ย เราก็เชื่อว่ากำไรของ NSL เนี่ย อาจจะชะลอบ้าง Q on Q นะเพราะว่าเข้าช่วงหน้าฝนนะพอเข้าช่วงหน้าฝนปุ๊บยอดขายอะไรต่างๆคนเข้าเซเว่นก็ยากขึ้นฝนตกอะไรเงี้ยนะครับยอดขายอาจจะแผ่วลง Q on Q แต่ว่าถ้าเทียบ กับไตรมาส3ปีก่อนหรือว่าเทียบ year on year เนี่ย เชื่อว่ายังเห็นการเติบโตอย่างแข็งแรงเลย นะครับทั้งสินค้าใหม่ทั้งอะไรต่างๆที่ออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีloss นะครับจาก JV บริษัทร่วมนะครับที่ล่าสุดก็มีการทยอยขยับ จบไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคิดว่า Q3 โมเมนตัม year year ยังดีแล้วก็ต่อเนื่อง Q4 เนี่ยเราเชื่อว่าจะโตทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year เลยคือถ้าจะเร่งขึ้นทำ new high เลยในช่วงไตรมาสที่ 4 เพราะว่าจะเป็นช่วง high season แล้วของการใช้จ่ายนะผ่านช่วงฤดูฝนเข้าช่วง festive season นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมกำไร NSL น่าจะดูดีนะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็กำไรทั้งปีนะครับตอนนี้พี่ต่ายทำไว้434ล้านบวก 30% เนี่ย
ครับ
กำไรครึ่งแรกมันคิดเป็นประมาณ 60% ของทั้งปีไปแล้วพี่กดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณการกำไรน่าจะมี
โอ้
upside เนี่ยพี่ต่ายน่าจะอยู่ระหว่างปรับเนี่ย อันนี้ผมก็คิดเองนะน่าจะสัก
อืม
5-10% อย่างน้อยอ่ะ นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ากำไรขยับขึ้นมานะจาก434เนี่ยขึ้นมาเป็นสัก400กลางๆ400ปลายๆเนี่ย
ครับ
นะครับPE เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าลงมา เริ่มถูกเลยพี่กดคือตอนที่เราสวิตช์จาก NSL ให้ Take Profit แล้วไป KCG เนี่ย ตอนนั้น KCG เทรด PE ประมาณ 13 เท่า NSL จะเทรดอยู่ประมาณ
14 13 14 13 13ด้วยซ้ำไปครับ
20 เพราะฉะนั้น ใช่ NSL เทรดประมาณ 20 นะครับคือขึ้นมาแรงอ่ะเทรด
อ่า
20 20 กว่าแล้วก็เลยโอเค take profit ไปหาตัวถูกดีกว่าแต่ทีเนี้ยพอราคามันปรับฐานลงมานะครับแล้วก็ประมาณการกำไรมี upside เนี่ยถ้าเกิดว่าปรับขึ้นตามนี้จริงเนี่ย PE ของ NSL เนี่ย จะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 15-16 เท่านะ ซึ่งมันจะทำให้กลายเป็นว่า
โอ้
จากเดิมที่ดูแบบไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เนี่ยจะเริ่มกลายเป็น ถูกแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย
ถูกละ
เราเลยคิดว่าราคาเนี้ยน่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีในรอบหลายๆเดือนเลยนะ NSL นะครับหุ้นเด่นวันนี้นะประจำวันที่28 สิงหาคมนะราคาเป้าหมายปัจจุบัน36 บาทอันนี้ย้ำไว้ก่อนว่าก่อนปรับประมาณการขึ้นนะ ราคาเป้าหมายเราอยู่ที่36 บาทนะครับ
อืม
กราฟก็อย่างที่ย้ำไปคือลงมาที่แนวหน้าเบสพอดีคือเส้น200วัน26 บาทแล้วก็เป็น จุด breakout สำคัญในช่วงประมาณสัก2ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับวันนี้ก็เลือกหุ้นเด่นเป็น NSL นะครับ